ข่าวด่วนคมชัดลึกอวอร์ดคะแนนอุ๋งอิ๋งนำสี่ช่องทาง ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซองบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เกี่ยวกับงานอ่าโหวตเนาะครับผมเนาะคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผม ซึ่งคมชัดลึกอวอร์ดได้ออกมาพี่น้อง สรุป ห้า ช่องทางโหวตใครมีคะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมอ่าณขนาดนี้ ซึ่ง เค เอ สามสิบหกอ่านั่นคืออีหล่าน้อยเฮาผลโหวตทาง TikTok อุ๋งอิ๋งอยู่อันดับหนึ่ง ผลโหวตทางเพจอุ๋งอิ๋งอยู่อันดับหนึ่ง ผลโหวตทาง เอส เอ็ม เอส อุ๋งอิ๋งอยู่อันดับหนึ่ง ผลโหวตทาง ไลน์ช้อปปิ้ง อุ๋งอิ๋งอยู่อันดับหนึ่ง ผลโหวตทางเว็บไซต์อีหล่าน้อยเฮาอยู่อันดับที่สอง สรุปง่ายๆตอนนี้ ห้า ช่องทาง หาช่องทางหลักอ่า TikTok สิบเปอร์เซ็นต์ เพจ สิบเปอร์เซ็นต์ เว็บไซต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อีหล่าน้อยเฮาอยู่อันดับหนึ่งทาง TikTok ทางเพจก็อยู่อันดับหนึ่งแต่เว็บไซต์ตอนนี้อีหล่าน้อยเฮาอยู่อันดับสองอ่าแล้วก็ทาง เอส เอ็ม เอส อีหล่าน้อยเฮาอยู่อันดับหนึ่งซึ่งคะแนนทางนี้จะหลายเนาะครับผมเนาะนั่นก็คือคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมด แล้วก็ทาง ไลน์ Shopping อีหล่าน้อยเฮาอยู่อันดับหนึ่งณขณะนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ในเรื่องที่ดีก็ต้องมีเรื่องที่กังวลในพี่น้องเมื่อมีการออกมานะครับผมเนาะประกาศผลคะแนนแบบนี้ เชื่อได้เลยว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของศิลปินท่านอื่น เพิ่นบ่อยู่เฉยแน่นอน เพิ่นบ่อยู่แบบซื่อๆแน่นอน เพิ่นบ่รอช้าแน่นอน เพิ่นต้องระดมในการโหวตให้ศิลปินเพิ่นอย่างแน่นอน อันนี้ถามว่ามีการประกาศผลคะแนนออกมาแบบนี้ เป็นเรื่องที่ดีบ่ มันมีทั้งเรื่องดีและกะข้อเสียเนาะครับผมเนาะ เรื่องดีนั่นคือ เอาละแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี หลานน้อยเฮาพอที่จะใจชื้นขึ้นมา พอที่จะฮู้ว่าโอ้คะแนนลูกสาวนำแต่ อีกด้านหนึ่งมันทำให้ เอฟ ซี เกิดความชะล่าใจ เห็นว่าลูกสาวนำแล้ว อ่า บ่ซอยกันโหวตประเดี๋ยวเนี่ยเฮ็ดจั่งใดอีหล่าน้อยก็ชนะ คิดในใจแต่ว่าส่ำนั้นบ่ซอยกันเข้าไปโหวต เห็นนำสี่ช่องทาง โอ้ย สี่ช่องทาง โอ้ยเฮ็ดจั่งใดอีหล่าน้อยเราก็ชนะ แบบนี้ไหมพี่น้อง มันจะเปลี่ยนทัศนคติ เมื่อเรารู้ว่าอีหล่าน้อยตามหลัง เราระดมกันเพื่อโหวตให้อีหล่าน้อยแม่นบ่ อ่า เราช่วยกันเพื่อโหวตให้อีหล่าน้อยเรา เพราะตอนนั้นเรารู้ว่าน้องตามหลังอยู่ แต่เมื่อรู้ว่าน้องนำอยู่ มันจะเอื่อยไปทีเดียว มันจะเฉื่อย และที่สำคัญ แฟนคลับ เอฟ ซี ของศิลปิน ท่านอื่นที่เพิ่นรู้ว่าศิลปินของเพิ่นคะแนนตามหลังอยู่ เพิ่นจะระดมทุนแน่นอนพี่น้อง เพิ่นจะระดมโหวตแน่นอน อันนี้น่าเป็นห่วงเนาะครับผมเนาะ น่าเป็นห่วง ผมจังเฮ็ดคลิปนี้ออกมาเพื่อเตือน เอฟ ซี แฟนคลับของอีหล่าน้อยเด้อ อย่าชะล่าใจ อย่าหยุดโหวตให้ลูกสาว อย่าหยุดโหวตให้อีหล่าน้อยเฮา เราเริ่มตั้งแต่มื้อนี้เนาะครับผมเนาะ อ่า เราต้องทำแบบสม่ำเสมอ นั่นคือไปโหวตให้อีหล่าน้อยแบบสม่ำเสมอ อย่าหยุดโหวต อย่าหยุดนิ่ง อย่าชะล่าใจ เพราะผมเชื่อว่าเนี่ย มื้อนี้ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือเวลาอีกบ่ถึงหกมื้อ แฟนคลับ เอฟ ซี ของศิลปินท่านอื่น เพิ่นต้องระดมอย่างแน่นอน เพิ่นต้องระดมโหวตอย่างแน่นอน ยิ่งรู้ว่าศิลปินที่ตัวเองรักที่ตัวเองเชียร์คะแนนตามหลัง เพิ่นยิ่งจะทุ่มเป็นเท่าตัว เฮาในฐานะ เอฟ ซี อีหล่าน้อย สู้กันมาปานนี้แล้ว อย่าชะล่าใจ อย่าหยุดโหวต ซอยกันโหวตอย่างต่อเนื่อง ซอยกันโหวตนะครับผมเนาะ โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง เหลือเวลาอีกแค่หกมื้อเนี่ย เฮาสู้กันมาสองเดือนสามเดือนเนี่ย เพื่อ อ่า รางวัลนี้ของอีหล่าน้อย เหลืออีกแค่หกมื้อ เฮากลั้นใจ เฮากัดแข้วสู้ซอยอีหล่าน้อยเฮาแหน่นะครับผม อ่า อย่านิ่งเฉย มีหมู่บอกหมู่ มีเพื่อนบอกเพื่อน ที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี หล่าน้อยเฮา ซอยกันเข้าไปโหวต สะกิดคนข้างๆ เข้าไปโหวตไป อาจจะเป็นช่องทางที่โหวตฟรีก็ได้ เนี่ย อย่างเช่น เว็บไซต์นี่นะครับผม บ่าวอีสานก็สอนไปแล้ว อ่า ว่าเข้าไปโหวตแบบใด ซึ่ง สิบ นาทีโหวตได้หนึ่งครั้ง อ่า ซึ่งทางเว็บไซต์อีหล่าน้อยเฮาอยู่อันดับสอง ทาง TikTok แบบเนี้ยก็เข้าไปโหวตฟรี ทางเพจจั่งซี้เนาะครับผมเนาะก็เข้าไปโหวตฟรี ทาง เอส เอ็ม เอส ผู้ใดพอมีทุน มีกำลัง ก็ส่งให้อีหล่าน้อยเฮาแหน่ สู้ๆเพื่ออีหล่าน้อยเฮา ทาง ไลน์ Shopping หรือทาง ไลน์ Shopee เนาะครับผมเนาะกะ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นโหวตบ่เป็น ลองทักไปหาผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เบิ่งเนาะครับผมเนาะเพราะทางบ้านฮักเพิ่นเปิดกลุ่ม ไลน์ เพื่อจะดึงคนเข้ากลุ่มแล้วก็ อ่ารวบรวมปัจจัย รวบรวม กองทุนในการโหวตให้อีหล่าน้อยเฮาในช่องทางนี้ แต่ผมอยากให้พี่น้องอย่าทิ้งนะครับผมเนาะทุกช่องทางเลยพี่น้อง อย่าทิ้งทุกช่องทางที่สามารถโหวตได้ เราต้องช่วยกันในทุกๆช่องทาง สมมุติว่าทาง TikTok อีหล่าน้อยเฮาได้ สี่เปอร์เซ็นต์เอา เอาจักสามเปอร์เซ็นต์ก็ได้เนาะครับผมเนาะคะแนนเต็มสิบอ่าได้จักสาม ทาง เว็บไซต์ได้จักสาม ทางเพจได้จักสี่จั่งซี้อีหล่าน้อยเฮาก็ได้เป็นสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเด้พี่น้อง แล้วก็ทาง เอส เอ็ม เอส สามสิบเปอร์เซ็นต์อีหล่าน้อยเฮาได้จักสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์อีหล่าน้อยเฮาก็ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ทาง อ่า ไลน์ Shopping สี่สิบเปอร์เซ็นต์อีหล่าน้อยเฮาได้จัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ผมเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เฮา ถ้าช่วยกันจริงๆ ถ้ารวมพลังกันอีหลี รางวัลนี้บ่ไกลเกินเอื้อม ที่เฮาจะเอามามอบให้ลูกสาวเฮา เอามามอบให้อีหล่าน้อยเฮา ถือว่าเป็นของขวัญในการทำงานในการสู้งานตลอดทั้งปี ที่อีหล่าน้อยเฮาสร้างความสุข ความสนุก สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยเฮา ทุกผู้ทุกคน อันนี้ถ้ามีการออกมาแบบนี้เนาะครับผมเนาะออกออกมาประกาศแบบนี้บอกกันเลยว่า มันเป็นกลยุทธ์ของทาง คมชัดลึกเพิ่นอยู่แล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ต้อง โค้งสุดท้ายเพิ่นก็ต้อง อ่า ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ของแต่ละบุคคลระดมในการโหวตอยู่แล้ว มันเป็นกลยุทธ์ถามว่ามันดี ต่ออีหล่าน้อยบ่มันก็ดีต่อใจแฟนคลับ เอฟ ซี ล่ะพี่น้องที่เห็นคะแนนลูกสาวนำ คือจั่งบ่าวอีสานว่าถ้ามองมุมกลับมันก็ เฮ็ดให้ ศิลปินที่มีคะแนนตามหลังอยู่ แฟนคลับเพิ่นก็จะ ระดม มาโหวตคือกัน เพื่อให้ทันอีหล่าน้อยเฮา อย่าหยุดนิ่ง อย่าชะล่าใจ ฝากเตือนแฟนคลับ เอฟ ซี หล่าน้อยเฮานำแน่ พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเพื่อเป็นกำลังใจผู้ใดสงสัยในเรื่องหยังสามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ